เป็นหมอดูบนโลกออนไลน์ อย่างเงี้ยเปิดไพ่มาเนี้ยรู้เลยว่างานที่ทำโคตรหนักโคตรเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากแล้วรู้สึกว่าอยากออกทุกวี่ทุกวัน ยุคสมัยเปลี่ยนไปเราก็ต้องมีการวางแผนในเรื่องของธุรกิจการดูดวงของเราวอลเปเปอร์ผูกตามดวงชะตาของพี่หมอไอซ์เนี่ยหนึ่งภาพจะประกอบไปด้วยไพ่ยิปซี3ใบ มีภาพพื้นหลังเป็นฮวงจุ้ย มีสีพื้นหลังที่ถูกโฉลกตามดวง มีสัญลักษณ์ที่เป็นลัคนาราศี แล้วก็มีเลขมงคล แล้วก็อีกอย่างที่เป็น option อีกอย่างคือชื่อของคุณลูกค้าจะถูกสลักไว้ในวอลเปเปอร์เมื่อก่อนน่ะเราก็จะเห็นภาพแบบว่าดูดวงที่เป็นแบบออฟไลน์ต้องมานั่งวางไพ่แบบนี้ลูกค้าก็เปิดต่างๆใช่ไหมคะ แต่เนี้ยโลกมันเปลี่ยนไปถ้าคุณอยากมีรายได้มากขึ้น โลกออนไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้พบเจอกับลูกค้า และที่เนี้ย การแข่งขันน่ะค่อนข้างสูงในตลาดหมอดู ได้ช่วยคนในอีกทางหนึ่ง ในทางที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้น ทุกอย่างมันคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์นะคะ จีรภาสุริสุขนะคะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของเพจไอซ์ไดรี่นะคะ ก็คือเป็นหมอดูบนโลกออนไลน์เนี่ยแหละค่ะเวลาคนที่จะเอาของอะไรมาเสริมดวงอะไม่ว่าจะเป็นสร้อยพระอะหรือแผ่นทองใส่ในกระเป๋าสตางค์ส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่อยู่ใกล้ตัว เพราะว่าจะช่วยส่งเสริมพลังงานส่งเสริมให้เราแบบในเรื่องนั้นๆที่เราต้องการเสริม และทีเนี้ยเราก็บอกว่ามือถืออ่ะโอ้โหคนแบบใช้ใกล้ตัวกันที่สุดนะคะ บางคนนะเข้าห้องน้ำอ่ะก็ยังต้องเอาไปด้วยถูกไหมแล้วก็ไว้เล่นโซเชียลทำธุรกรรมทางการเงินขายของออนไลน์ต่างๆ ทุกอย่างมันคือหมุนเวียนทางโทรศัพท์มือถือ เราก็เลยมองว่าเฮ้ยหน้าจอวอลเปเปอร์ที่เราใช้บนมือถือมันสามารถช่วยส่งเสริมหรืออะไรดีๆ ให้กับคนใช้ให้เขาแบบว่า บางอย่างดีขึ้นหรือบางอย่างบรรเทาเรื่องร้ายๆลงได้นะคะเราก็เลยมองว่างั้นถ้าทำเป็นวอลเปเปอร์ผูกตามดวงชะตาบอกความต้องการบอกปัญหาที่คุณเจอ แล้วก็อยากจะเสริมเรื่องอะไรให้บอกกับพี่หมอไอซ์แล้วก็ วันเดือนปีและเวลาเกิดวอลเปเปอร์ทุกแบบทุกภาพที่ลูกค้าได้ไปนะ คือไอซ์อ่ะดูเองทีละคนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผูกดวงตามวอลให้กับลูกค้า แล้วทางกราฟิกเนี่ยอ่ะเขาก็ออกแบบและจัดวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คนที่มาเป็นลูกค้ามากที่สุดที่เคยเจออายุประมาณ50 กว่า แล้วก็ลูกค้าที่เด็กที่สุดนะคะ ก็ประมาณน่าจะประมาณ10 ขวบจะสอบเข้ามัธยม จบป.6 อย่างเงี้ยจะเข้าม.1 มีปัญหากลัวสอบไม่ได้เครียดอะไรต่างๆก็มีอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะทำโซเชียลอะหลายแพลตฟอร์มเรามีคนติดตามใน TikTok Facebook ประมาณเกือบ 70,000 มี YouTube คนที่ใช้อะมันก็หลากหลายเจน โดยเฉพาะกับหัวหน้างานอะที่แบบว่าจะนำเสนอผลงานหรือจะทำอะไรอ่ะเขาก็แบบปัดตกติดขัดตลอดพูดจาแบบว่าทำร้ายความรู้สึกเขาอะไรแบบนี้เขาอยากจะเสริมเรื่องเนี้ยให้มันแบบว่าดีขึ้นอ่ะอย่างน้อยๆแบบว่าให้หัวหน้าเขาว่าเอ็นดูเขาหน่อยหลังจากที่ได้วอลเปเปอร์ไปแล้วทำวิธีการที่บอกกลายเป็นว่าหัวหน้าจากที่เคยพูดแบบร้ายๆพูดห้วนๆหรือแบบ take care ไม่ดีกับเขาอยู่โทรมาคุยเมาส์มอยกับเขาพูดดีจนเขาตกใจแล้วแต่เขาบอกว่ามันกลายเป็นว่าทำให้เขารู้สึกสบายใจกับหัวหน้าคนนี้มากขึ้นคือต้องบอกว่าทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรที่มาเสริมดวงนะคะมันไม่ใช่แค่แบบว่ามีสิ่งของเนี้ยตั้งไว้อะโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรอะแล้วแบบว่าเอ้ยอยู่ดีก็จะรวยขึ้นทันตาอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่ามันต้องควบคู่กับการกระทำของเราไปด้วยนะคะแล้วส่วนใหญ่ก็คือปัญหาหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของงานที่ไม่มั่นคงหรือแบบว่าบางคนก็อาจจะตกงานหรืออะไรในช่วงนี้บางคนนะเสริมแค่ขอความสบายใจในชีวิตช่วงนี้ก็มีนะแบบว่าไม่เอาเงินไม่เอางานแต่ขอแบบว่าอยากให้แบบมีความสบายใจเกิดขึ้นในชีวิตบางคนเครียดไงคือหลายๆอย่างตอนนี้ มันมากกว่าโควิดแล้วหมูก็แพง <laughs> ค่าครองชีพอะไรต่างๆแพงอ่ะแต่รายได้ที่เขาอ่ะมันไม่ได้สูงตามที่สิ่งต่างๆมันขึ้นตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีความเครียดความกดดันตรงนี้เกิดขึ้นก็เลยใช้ตรงนี้เป็นที่พึ่งทางจิตใจอีกทางหนึ่งนะ